ช่วงกีฬาดี Special ในวันนี้ครับ เราจะมาเกาะติดกระแสบอลไทยกันครับ กับศึกโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบสี่ ซึ่งการขับเคี่ยวก็จะเข้มข้นกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา เพราะมีทีมอยู่ในตารางการแข่งขันถึง ยี่สิบ ทีมครับ และเมื่อจบฤดูกาลจะปรับทีมตกชั้นถึง ห้า ทีม อันเนื่องมาจากปัญหาของทีมศรีษะเกษ เอฟ ซี ในฤดูกาลที่แล้วครับ และในปีนี้นะครับ ชื่อของศรีษะเกษ เอฟ ซี จึงเป็นที่จับจ้องของแฟนบอลทุกคน เพราะศรีษะเกษ เอฟ ซี ได้สิทธิ์กลับมาเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกเหมือนเดิม แต่ปัญหาที่คาราคาซังมาถึงหนึ่งฤดูกาลทำให้ศรีสะเกษไม่ได้ลงแข่งขันตลอด หนึ่ง ปีที่ผ่านมา งานนี้ก็ทำให้เกจิลูกหนังไทยหลายคนนะครับ รวมไปถึงแฟนบอลใส่ชื่อของศรีสะเกษ เอฟ ซี ลงไปใน ห้า ทีมที่ตกชั้นเรียบร้อยตั้งแต่เปิดฤดูกาล แต่แฟนบอลและผู้บริหารของศรีสะเกษไม่เชื่อเช่นนั้นครับ พร้อมกับย้ำว่าพวกเขามีดีพอที่จะอยู่ในไทยลีกได้ แม้จะไม่ถึงกับได้แชมป์แต่คงไม่ต้องดิ้นรนหนีตายแน่นอนครับ
ก็ยอมรับว่าเราไม่ได้เล่นมาทั้งปีปีที่แล้วถึงแม้ว่าเล่นไปแค่สามนัดเนี่ยเราก็มีเวลาว่างอยู่ตั้งนานดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยอมรับว่าเสียเปรียบทีมอื่นอยู่บ้างนะครับแต่คิดว่าดูมาแล้วก็ก็ดีใจนะที่ทำได้ขนาดนี้สำหรับนักเตะระดับอีกระดับหนึ่งที่เราไปปะทะเขาได้เนี่ยผมคิดว่าโอเคครับน่าจะเกมของเราน่าจะดีไปได้เรื่อยๆโดยเฉพาะเรื่องของการประสานงานภายในทีม
และศรีสะเกษก็โชว์สปิริตแรงเลยนะครับ กับการลงเล่นนัดแรกของการเป็นทีมเยือนในไทยลีกปีนี้ ด้วยการมาเฉือนชนะแบงค็อกยูไนเต็ดถึงถิ่นครับ สองประตูต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มแรกได้แบบไร้ข้อกังขาในหัวจิตหัวใจ และการพัฒนาของทีมที่ยังคงใช้บริการของพนิพลเกิดแย้มหัวหน้าสตาฟโค้ชคนนี้ครับ
ปีนี้ค่อนข้างที่จะกดดันแล้วก็ทีมใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็ทีมอื่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเตรียมเตรียมเตรียมการมาดีนะครับเราก็พยายามจะรักษามาตรฐานให้ดีสุดแล้วก็พยายามจะให้ให้ถึงกลางตารางแต่อย่างน้อยๆก็ ฤดูกาลนี้มันตกถึงห้าทีมเนี่ยเราก็พยายามจะดิ้นรนตรงนั้นให้ให้ได้มากที่สุดครับผมก็พยายามยืนระยะให้ได้ครับผม
ส่วนอีกปัจจัยนะครับที่น่าจะทำให้ศรีสะเกษ เอฟ ซี อาจไม่ต้องหนีตายอย่างที่ใครๆคาดคิดก็คือผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของทีม หรือกองเชียร์กูปรีอันตรายที่รักทีมอย่างเหนียวแน่น และคอยหนุนหลังนักเตะและผู้บริหารเสมอในยามที่พวกเขาต้องการกำลังใจ การขับเคลื่อนของแฟนบอลศรีสะเกษครับ ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งให้พวกเขาอยู่รอดในไทยลีกได้อีกปีครับ
เรารอวันนี้มานานมากแล้วครับ ดูกลางๆเลกนี้ว่าจะเป็นยังไงแล้วค่อยว่ากันอีกทีครับอาจจะยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ แต่ก็ โอเคแล้วครับ
ก็ดูตัวที่ซื้อเข้ามานะ ก็ถือว่าโอเค ก็น่าจะไม่ตกชั้นอ่ะ
ศรีสะเกษ มีคำคมครับ แพ้ไม่ว่าถ้าเต็มที่ครับ ครับผม
ขอขอบพระคุณแฟนบอลชาวศรีษะเกษ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับทีมศรีสะเกษ เอฟ ซี เนี่ยเป็นทีมขนาดเล็กเรียกได้ว่าเล็กที่สุดก็ว่าได้นะครับแต่เราเนี่ยมีแฟนบอลที่เหนียวแน่นที่สุด สิ่งนี้แหละครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานและสตาฟโค้ชทั้งหมดรวมทั้งนักบอลด้วยเนี่ยมีกำลังใจอย่างยิ่งในการเล่นบอลในวันนี้แล้วก็วันต่อๆไปด้วย
สำหรับใครที่เป็นแฟนบอลศรีษะเกษ เอฟ ซี นะครับก็ต้องให้กำลังใจกันครับบนเส้นทางที่ยากลำบากของปีนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็ยังคงมีโปรแกรมเตะกันอย่างต่อเนื่องและก็เป็นนัดที่สามของฤดูกาลแล้วด้วยครับโดยมีการแข่งขันกันทั้งหมดสี่คู่คู่แรกเริ่มเวลาหกโมงเย็นครับโอสถสภาสระบุรีเปิดบ้านต้อนรับแบงคอกยูไนเต็ดที่ยังไม่มีแม้แต่คะแนนเดียวครับ ส่วนคู่ที่สองก็เป็นสมุทรสงคราม เอฟ ซี ที่ยังคงต้องใช้สนามกีฬากลางจังหวัดราชบุรีพบกับปตท.ระยองครับ คู่ที่สามสิงห์ท่าเรือครับเปิดแพทสเตเดียมรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดและคู่สุดท้ายนะครับ Air Force Central จะเปิดสนามทูปะเตมีครับรับการไปเยือนของสงขลายูไนเต็ดโดยคู่นี้ครับจะเริ่มเตะกันค่ำนิดนึงนะครับที่สองทุ่มใครเป็นแฟนทีมไหนก็ไปชมไปเชียร์กันได้ที่สนามครับ